อ้าวตกแลงมา เกี่ยวข้าว
คุณก่อน
สิอ้ายกะใส่ตุ่มอีกุ้งจ้ะ
กูก็ได้มันของเกี่ยวความโค้งรอรอมันเบียร์มันเด้อ
หากิน
มันโลดมัน
อาหารอีสานบ้านเฮา เฮ็ดตุ่มแล้วก็เอามาใส่กุ้งจ้ะจุ่มลงไปเนี่ยจ้ะประมาณนี้ จุ่มลงไป
ผู้ใดมัดใต้ๆมึงมึงได้ของเกี่ยวก่อนมึงเบืองนี่จะเฝ้ามึงมัดเกี่ยวๆเนี่ยมันมีเวิงอยู่
อืม มื้ออื่นเช้าเฮาก็มายาม ใส่ในสาเฮานี่ล่ะจ้ะ
ผู้ลาผู้ลารออันหน้าคูณไปผู้ลาผู้ลา
ใส่ในสาเฮา
มึงจากกูดอกมึงอัน ก้อนก็ได้
อืมเรียบร้อย ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะใส่สี่หลัง บ่หลายอันนี้หลังที่หนึ่งอันนั้นหลังที่สองสามสี่สี่หลัง ใส่พอได้ก้อยตำจ้ะยามมื้อเช้ามึงเด้อมื้ออื่นมันสิได้บ่ แต่ว่าสุเทื่อกับหมานเลยจ้ะ เอาคำเดียวกลับบ้านก่อนบัดทีนี้ ได้เวลา